ใช้ฉายาว่าบารมีพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดเพราะอะยังครับผมเพราะอะไรครับ
เพราะข้างในค่ะ เพราะด้วยเรารักและบูชาในตัวปู่ค่ะ
อ๋อแล้วไม่เคยสัมผัสกับพ่อปู่เอาเอานี่ผีไม่เคยเจอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพ่อปู่เคยสัมผัสเคยเห็นไหม
อ่าจะบอกว่าเคยเห็นไหม มันไม่ใช่การเห็นค่ะแต่มันเป็นการที่พลังงานมากกว่า
อืมอ่ะยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พลังงานที่เขาส่งให้
คุณสมชาติเขาเห็นมีผู้หญิงโชว์แผ่นหลังเขารีบเข้ามาเลยนะครับเขาหายไปนานเขาพอเขาเห็นผู้หญิงเขามาทันทีครับผม
<laughs> อ่าจะว่ายังไงอ่ะใน
คุณเพนนีผมเตือนก่อนว่าระวังโดนแทะเล็มนะครับผม
อุ้ยแทะได้ค่ะแต่ระวังติดเหงือกติดฟันไปด้วยนะ
อ่ะอ่ะเชิญเล่าให้ฟังหน่อยครับพลังงานยังไงครับ
ไม่ค่ะก็แบบว่าคนทางสายนี้เขาจะรู้กันค่ะว่าเวลาที่เราสัมผัสได้จะสัมผัสได้แบบไหนเหมือนหมอดูดวงเหมือนอะไรทั่วไปอะค่ะที่เขาได้เห็นได้สัมผัสอะไรต่างๆเพนนี่ก็
อื
ผมก็นึกว่าหลับ
อธิบาย
ม
กันละ
แล้วคุณเพนนี่สัมผัสนี่เพื่อเป็นอาชีพดูดวงหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพนนี่เป็นคนที่เคารพและบูชาในตัวปู่เฉยๆในองค์ปู่เฉยๆอืม
อ๋อ เคยเคยสัม
ไม่รู้บ้างได้อะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้มีการประกอบอาชีพหรือเรียกร้องอะไรทั้งนั้น
อืม
อืม
ครับแล้วเทพมีเยอะแยะทำไมถึงเลือกศรัทธาพ่อปู่ร้อยแปดครับ
กลัว อ่าเหมือนกับถ้าเป็นคนทั่วไปก็เหมือนกับเวลาที่เราได้เจอใครสักคน
ครับ
และเราถูกใจใครสักคน
อ๋อถูกชะตาถูกโฉลกชอบ
แล้วเขาเป็นสิ่งดีๆที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในทุกๆวัน
อื
ค่ะตั้งแต่บูชาท่านมาก็คืออะไรที่เคยติดขัดก็ไม่เลยค่ะ
ม ก็คือตอนนี้ที่ห้องพักคุณเพนนีก็มีหัวฤาษีพ่อปู่ร้อยแปดองค์เต็มห้องเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยไม่เลยทุกอย่างอยู่ในใจ
มีไหมมีมีกี่องค์ครับมีมีหัวเศียรพ่อปู่มีไหม
ไม่มี ไม่มีค่ะทุกอย่างอยู่ในใจ
ครับคุณสมชาติเขาส่งกระแสจิตมาบอกว่าเขาปิ๊งคุณเพนนีเดี๋ยวเขาจะส่งไปให้หนึ่งหัวนะครับผมหนึ่งเศียร
อืม
ใช่ไหมครับคุณสมชาติ
ไม่ผมเพิ่งตื่นมาผมคิดว่าพี่อะลงไปแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
ไปลงเถอะไปเดี๋ยวเวลาให้น้องเพนนี่เขานอนพักผ่อนนะจ๊ะ
โอ้ย
เอาเอาเคาะเคาะกล่องแล้วเอาไว้สร้างเนื้อสร้างตัวไปซื้อบ้านซื้อรถแล้วครับกล่องสมบัติครับผมโอ้โหผมได้ตั้งสองเหรียญเนี่ยโอ้
อันนี้กะมาฟังเรื่องผีเนี่ยเผื่อจะได้รับฝันดี
อ่า
ถ้าอยากฝันดีก็มองหน้าคุณพลข้างบนนะครับเสื้อเขียว
<laughs>
ครับผมส่งไอติมให้คุณเพนนี่นะครับผมสองอันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พูดถึงพูดถึง ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ผมก็เคยเจอกับตัวมา
โหผมได้มาถึงได้สามเหรียญแล้วคุณเพนนี่เอาใครเอาเอาคืนไปคุณเพนนี่
หลายรอบอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะให้จออื่นได้เลย
ก็ก่อนที่
ไม่น่าให้สักคนในห้องเนี้ย
ก่อนที่คุณพลจะเล่าถ้าเกิดคุณเพนนี่อยากจะฟังเรื่องพ่อปู่ฤาษี
ไม่น่าให้
มาในวันพรุ่งนี้ได้นะครับประมาณห้าทุ่มเป็นต้นไปเพราะว่า ผมเคยเห็นกับตาตั้งแต่อายุประมาณแปดขวบเก้าขวบเลยนะครับผม
อยากฟังเลยได้ไหมคะ
กับตาสองคน
ขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเป็นนักดนตรีไทยครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
ได้เดี๋ยวพี่โชคจัดให้
อ๋อ
ครับแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับพ่อปู่เพราะว่าผมเล่นดนตรีไทยสามปีได้นะครับผมเจอท่านรับรู้เห็นอะไรต่ออะไรสารพัดหลายครั้งครับผม
อ๋อค่ะเพชรนี่เพิ่งได้สัมผัสเพิ่งได้เข้ามาในวงการนี้ก็
ครับ
ถามว่าอยากเห็นไหมไม่ค่ะเพชรนี่เป็นคนขวัญอ่อน ไม่อยากเห็นอะไรที่แบบจะจะจังๆอ่ะอืม
อืม
แต่แค่นับถือบูชาอยู่ในใจ
ครับผม
ถ้าคุณเพนนี่ขวัญอ่อนก็อย่าพยายามอย่าพยายามไปคุยกับสมชาตินะ
แล้วก็กำลังจะสร้างเสียงขึ้นมา
เดี๋ยวจะเสียขวัญหมด
ไม่คุณเพนนี่บอกว่าเข้ามาห้องเนี้ยขวัญอ่อนอยู่สักพักก็จะปัญญาอ่อนตามพวกนี้
อืมอืมอืม
ใช่ธรรมดาเขาเป็นอยู่แล้วนะ ยังอ่อนได้กว่านี้เองเหรอ
เดี๋ยวพี่โชคดูแลให้นะจ๊ะ
อ่า อ่ะโอ้โหแหมแหมเข้าใจเข้ามานะแหมเข้าเข้ามาปุ๊บอยู่ข้างคุณเพนนีเลยนะคุณสมชาติ
อื ม เอาแล้ว
อ่ะเขาเป็นคนมีสองขวัญขยันหาเมียนะครับผมระวังให้ดีนะครับ
ติดตามได้
คุณเพนนี่บอกแม่ต้องถามผัวฉันก่อนนะคะ
ถูกต้องไม่ เรื่องผัวเราจะไม่คุยบนไลน์ค่ะ
ครับก็
ผัวผัวเขาเก็บไว้บ้านค่ะบนไลน์คือโสด
ผัวเขาเป็น ผัวเขาเป็นมือปืนทีมชาติครับ
คุณเพนนี่คุณเพนนี่เชื่อนางมาร เชื่อนางมารนะครับถ้าถ้าเราอวดผัวเรามีผัวได้ผัวเดียวแต่ถ้าเราไม่อวดเราจะมีกี่คน่
เอา ใช ผัวเนี่ยเขาเก็บไว้บ้านค่ะพอขึ้นไลน์ปุ๊บอุ๊ยความจำเสื่อมเลย
ใช่
ลืมไปว่ามีผัว
อ๋อ
ฉันไม่มีผัวฉันโสดพอขึ้นไลฟ์เนี่ย
ใช่ใช่
อืม ครับ
ทุกคนผัวเก็บไว้เนี่ย
ครับผมแล้วแล้วพอตายจากชาตินี้ก็ไปเจอกันต้นงิ้วใช่ไหมครับ
โอ้ยกลัวอะไรล่ะพี่โชคคนปีนก่อนหน้าเราเยอะแยะอันนี้หนามงิ้วลานหมดแล้วป่านนี้
มันจะดีอยู่แล้ว
หนามงิ้วป่านนี้ลานจนติดต้นหมดแล้ว
ก็ ก็เอาง่ายๆนะครับชาติ
ไม่ต้องบอก
ชาตินี้ใครใครไปเข้าส่งเข้าสวนแล้วโดนหนามตำบ่อยๆก็ให้รู้นะครับอันนั้นเขาฝึกฝึกไว้ก่อนนะครับผม
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ ไปรูดไว้ได้ค่ะให้พี่สมชาติไปรูดไว้ก่อนเลย
อย่าให้ฉันเห็นนะว่าคนในไลฟ์เนี้ยมีใครไปปีนอยู่ข้างๆฉันกับเพนนี่อ่ะ
อุ้ย ไม่รู้แหละใครไปอ่ะเจอเพนนี่แล้วหนึ่ง
เจอนางมารแล้วอีกสอง
อ่ะเชิญเชิญไปนะครับผมไม่ไปด้วยนะครับผมจะไปขึ้นสวรรค์วิมานครับผม จะไปเจอนางฟ้า
อุ้ย แนะนำตัวก่อนนะคะว่าเพนนี่อยู่คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียวนอนคนเดียวนะคะ ว่างๆมาเข้าฝันได้อุ้ย
กุญแจห้องก็อยู่ในกระถางต้นไม้หน้าบ้านนั่นน่ะ
อ้าว
แน่คุณสมชาติเงียบแบบนี้ไปสตาร์ทรถแล้วใช่ไหมเนี่ย
เพนนี่ไม่ได้อยู่เมืองไทย
อ๋อ
สตาร์ทรถเมื่อไหร่ถึง
อยู่ประเทศอะไรครับผม
อยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
อ๋อ ครับผม
นิสัยสวยรวยและโง่
คุณคุณสมชาติเขาอยู่นอนแรดครับผม
อุ้ย
ครับชื่อชื่อคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันอ๋อ
ครับผม แต่คุณนางมารอาจจะอยู่นอมังดีก็ได้นะครับรู้จักไหมครับ สนามรบ
แล้วมีใครอยู่แบบว่านอนดีๆนอนเฉยๆไหมคะ
อืม
ก็ปกติก็ทุกคนก็นอนดีๆนะคุณเพนนี่ไม่มีใครตีลังกานอนนะ
อ๋อเหรอเพนนี่ชอบนอนดิ้นอ่ะ
นอนดิ้นพี่โชคน่าจะเข้าเคสเดียวกับที่ละเมอออกไปนอกบ้านหรือเปล่านี่นอนดิ้นไปอยู่ข้างบ้านเลย
แสดง แสดงว่าเป็นคนชอบชอบดนตรีนะครับนอนยังดิ้นเลยนะครับผม เพลงอะไรครับ
ยัง แสดงว่าอันนี้เพนนี่ก็มาช้าใช่ไหมปกติจะเล่าเรื่องผีกันสี่ทุ่ม
สามชั่วโมงแล้วใกล้จะลงไลฟ์แล้วครับผม
อ๋อ มาปิดท้าย
ครับก็ ถ้ามีเรื่องอะไรสงสัยช่องนี้ก็มีคนมีประสบการณ์เจอผีนะครับผมมาถามได้ครับ ถามได้
อืม
ถ้าคุณเชื่อว่าเจอจริงคุณก็มาพูดคุยได้นะครับ
ได้
มีบางคนโผล่เข้ามาก็บอกว่าไม่เชื่อครับเอาเรื่องนู้นมาเล่า เลียนแบบใช่ไหมครับผมก็บล็อกหมดนะครับพวกมาแบบเนี้ยนะครับ เข้ามาห้องคนอื่นแล้วมาบอกว่าโกหกก็จะเข้ามาทำไมใช่ไหมครับคุณนางมัน
ถูกครับ
อืม
ถ้านอนคนเดียวเดี๋ยวคุณโชคก็จะส่งผีไปนอนด้วยสักคน
เทนนี่ตามน้องพึกมา
แหม
เทนนี่เป็นเพื่อนกับน้อง
จะไปเองก็บอกเถอะสมชาติ
อ๋อรู้จักคุณพลึกใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ผมผมถามเลยครับคุณพลึกเขา มีเครื่องจักรอะไรเสียงดังเขาทำงานอะไรครับ
ไม่ทราบค่ะไม่ได้สนิทกันก็เหมือนกับแบบว่าเจอกันช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นเคยขึ้นช่องด้วยกัน
อ๋อ อืม ครับผม
น้องพึกเขาเป็นคนแบบว่าปิดไมค์ปิดกล้องทุกที่ทุกทางอยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้รู้อะไร
อืมรูปเขาอาจจะยืมรูปคนข้างบ้านมาใช้ก็ได้นะครับรูปประจำตัว
<laughs>
ส่วนคุณเพนนีก็คุณสมชาติแหมโผล่มาแหมอยู่ข้างหลังเลยนะแหม
นี่ดูท่าดูท่าเขาปล่อยพลังใส่เพนนี่ด้วยเห็นปะ
ก็ตัวตัวจริงอาจจะมีกลากอยู่ข้างหลังก็ได้นะครับ
คุณสมชาติครับน้ำลายหน่อยครับเช็ดน้ำลายหน่อยครับคุณสมชาติครับคุณสมชาติเช็ดน้ำลายด่วนครับ
แหมแหมสมชาตินะขึ้นมานะเงียบเลยนะ อ่า
เก็บข้อมูลอยู่
น้ำลายเต็มปากไงพี่โชคน้ำลายย้อยจนเปียกหมดแล้วไงพูดไม่ได้
เปล่าครับตอนนี้ตอนนี้เขากำลังไปดูในในคลิปอยู่ครับว่ามีภาพอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างครับตอนนี้เขาเงียบอยู่ครับเขาเงียบซุ่มเงียบครับ
อืม
เขาซุ่มเงียบ ครับเขา
ให้ฉายาคุณสมชาติจอมหื่นก็แล้วกัน
อืม แล้วแล้วเขาไม่ปฏิเสธเลยสักคำหานะ
ปกตินี่เขามานี่เขาจะต้องคุยนะครับตอนนี้เขาแอบไปดูคลิปวิดีโออยู่ครับ
ไม่ปฏิเสธ
อืมอย่าบอกนะไปดูคลิปเพนนี่อ่ะ
ใช่ครับแน่นอนครับผม
รู้สึกมีคนติดตามแล้วหนึ่ง ใครนะ
คลิกเข้าไปดูปั๊บคุณสมชาติ
อ่ะคุณคุณเพนนี่ถ้าเกิด อยากจะถามเรื่องผีหนึ่งคำถามอยากจะถามอะไรครับ ไหนๆก็มาช่องผีแล้ว
ขอปรับตัวก่อนได้ไหมอ่ะ ยังนึกอะไรไม่ออกเลย
ถ้านึกอะไรไม่ออกบอกสมชาติครับผมข้างๆนะคนข้างๆครับบอกได้เลยครับ
แล้ว อุตส่าห์ตั้งใจแบบว่าจะมาฟังเรื่องผีสักหน่อยว่าทำมาช้าไป
พรุ่งนี้ค่อยมานะครับวันนี้ก็มีเรื่องสนุกสนุกผ่านไปเยอะแยะ
ได้เกิด หมดแล้ว
อ๋อถ้าเกิดจะไปดูย้อนหลังนะครับไปที่แอปแดงนะครับพิมพ์คำว่าเล่าเรื่องผีริโชค ส่วนอีกช่องหนึ่งก็คนเจอผีนะครับผม
อืมค่ะจะจำได้ไหม
อ่าจะ ผมจะบอกว่าคลิปเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้าไปดูเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าแอปแดงอ่ะ YouTube อ่ะคืออันนี้มันเป็นแพลตฟอร์มของตอตออ่ะมันเหมือนมัน
อืม
มันไม่ไม่ส่งเสริมกันเข้าใจใช่ไหม
อืม
มันไม่ส่งฟีด
ค่ะ
มันมันเหมือนมันปิดมันปิด
คู่แข่งใช่ไหม
แล้วไม่มีแล้วไม่มีคลิปพี่โชคบ้างเหรอ
ฮะ ก็ก็ในช่องนั้นก็เพียบเลยครับไปดูย้อนหลังได้ นะเต็มเลย
พี่โชคก็อยากให้คนดูเยอะๆพี่โชคเอาไปลง OnlyFans สิ เอาคุณสมชาติเนี่ยแต่งเป็นผีแล้วไปลง OnlyFans
คุณคุณสมชาติ
เอ๊ะเขาเงียบไป
เขาชอบอยู่แล้ว อ่ะผมต่อเวลาให้อีกสิบนาทีนะครับใครอยากคุยอะไรเชิญครับผม
พี่พี่เอรู้จักหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนไหมพี่เอ
อืม
มีใครรู้จักบ้างครับ
อ่า บุญรอดวัดบางนะเคยเห็นเป็นพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยทำไมอ่ะจังหวัดอะไรนึกไม่ออก
ครับ ใช่ อ๋อน่ะ น่ะนี่แหละที่ผมจะเล่าว่าผมเจอ แบบ คือผมจะนับถือแก หลวงปู่รอด ผมจะเอาผ้ายันแกมาติดหน้ารถ
อืม
หน้ารถกระบะนะ แล้วก็จะมีตะกรุดแกด้วยอันนึง วันนั้นผมจอดรถอยู่ข้างทางเนี่ย จอดรถซื้อซื้อไก่ย่างรถกระบะนะ แล้วมันจะมีรถไอ้รถกระบะคอกที่บรรทุกถังปลา ถังปลาเยอะๆ แล้วมันจะเป็นถังเปล่า มันมันตกจากรถกระบะมันจะเป็นถนนสวนเลนนะสองเลน
อืม
นั่นแหละมันหล่นมามันแฉลบมาเหมือนมันจะเข้ามา มาโดนรถผมอะ แต่พอเข้ามาใกล้รถผมปุ๊บ เหมือนมีอะไรมันดีดถังปลาออกไปอะ เออ นี่ครั้งแรกนะ แล้วครั้งที่สองนี่ผม ผมไปเปลี่ยนแม็กมาใหม่ แล้วไอ้ร้านแม็กนี่มันก็ มันลืมขันไอ้หมุนน็อต ล้อหน้าข้างซ้าย เออผมก็นึกว่ามัน
อืม
ใส่ใส่น็อตหมดแล้วนะผมก็ขี่มันก็เสียงดังนะก็ก็ แต่ก็หาสาเหตุไม่เจอนะ
อืม
ขี่ไปเป็นกิโลอ่ะ เป็นโอ้ไม่ไม่ใช่กิโลดิขี่ อยู่อ้อมน้อยจนอ้อมน้อยมา มาไอ้ สารยาหาเสียงหาสาเหตุว่ามันเสียงดังอะไร เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนแม็กมาใหม่นะ
อืม
แต่ไม่หลุดนะล้อไม่หลุดนะ
อืม
จนจนจนขี่มาถึงร้านร้านซ่อมอ่ะ เขายกดูเขามา มาจับล้อดู มันไม่ได้ขันน็อตให้
อืม
เนี่ยครั้งที่สอง ผมก็เลยเชื่อว่านี่นาจะเป็น
โอ้ความรู้จังไร่
เป็นที่บารมีของไอ้ หลวงปู่ด้วยหรือเปล่า
หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน
ใช่ครับแล้วว่าผมก็จะไปเอารถไปเจิมที่ที่วัดแกนั่นแหละ แต่
อืมอืม
ทุกวันนี้ แกก็เสียไปนานแล้วนะหลวงปู่รอด
ม
แต่ว่า
มรณภาพไปนานแล้ว
ใช่ครับ นะผมก็นับถือแกมา
เหรียญเหรียญ
แกมาตลอดเลย
เหรียญท่านรุ่นแรกหายากมากเหรียญเหรียญหลวงปู่รอดเหรียญหล่อโบราณหายาก ที่เป็นคล้ายๆเหมือนเหรียญจอบเหรียญเสมา
แต่ผมได้ ผมได้ตะกรุด
หลวงปู่รอด
ผมได้ตะกรุดแกมาอันหนึ่ง
ใช่อยู่ใกล้วัดท่าไม้ไหมหรือไม่ใช่
วัดบางน้ำวน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันนั้น
อ๋อนั่นไม่ใช่
วัดอันนี้วัดบางน้ำวนมันจะอยู่ออกมาโซนพระรามสองนะ
อันนั้นหลวงปู่อะไรหลวงอันนั้นหลวงปู่ลุ่งอ่ะคนไม่ใช่คนคนละคนละ
หลวงหลวง
ชื่อ
หลวงปู่ลุ่งวัดท่ากระบือครับอันนั้น
อ่า
อยู่ใกล้วัดท่าไม้อะ
แต่หลวงปู่รุ่งก็ดังนะแล้วเหรียญแพงมาก
หรอครับ
ใช่ครับเฉพาะที่แฟนเก่าผมแขวนคออะราคาหลักแสนนะพี่โชค
ปู่รุ่ง
อืม จริงๆตอนเด็กๆผมเป็นนักดนตรีไทยสามปีเนี่ย
ลุงวัดท่ากระบือก็จะดัง
ผมไปหลายวัดเลยทั้งนครปฐมและรอบๆอ่ะ
จะดังเขาควายเขาเผือก
แล้วผมก็ได้พระเครื่องมาเต็มเลยนะกับพี่ชายแต่ผมจิตไม่ยึดติดอ่ะ ก็มีอ่า สามีของลูกพี่ลูกน้องนะครับลูกสาวป้ามาขอไป ผมก็ให้นะให้กับพี่พี่พี่ชายก็เอาเอาไปได้ พอดีเขาเคยเคยให้ให้แม่ยืมเงินอะไรเงี้ยนะ หรือบางบางอันเขาก็เหมือนใจดียกให้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเป็นการตอบแทนบุญคุณไป ประมาณนี้
สมัยก่อนพ่อผมตั้งวงดนตรีนะ
อืม
ไปเล่นตามวัดเนี่ย ลูกทุ่งอ่ะ
อ่า
บางทีพระพระพระวัดต่างๆเนี่ย หลวงเจ้าอาวาสเนี่ยเขาไม่มีเงินให้ปัจจัยอ่ะ
ครับ
ขอจะเป็นพระ พ่อผมก็เกรงใจไง
อืม
วงดนตรีอดอดแดกไม่เป็นไรครับเกรงใจพ่อช่วยงานถือว่าช่วยงานวัดเนี่ย
อืม
ก็เอาพระมา ไม่แกมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าเออพระนี่แต่ก่อนมันเช่ากันยังไงมากน้อยแค่ไหนไง
อืม
ก็สมมติมันไม่สมัยก่อนการตั้งวงดนตรีมันไม่ได้ร่ำรวยทุกวงไง
อืม
อืม
ก็จะเจอเจอแบบเนี้ยเจอให้เป็นสิ่งของ
อืม
ให้เป็นพระ สมัยก่อนนะหกสิบปีที่แล้วหกสิบปีที่แล้ว แล้วไปไปพวกไปเจอพวกพวกนักการเมืองหรือพวกผู้คนหลักคนผู้หลักผู้ใหญ่อะ
อืม
สมัยก่อนนะที่แกเล่าให้ฟังอะ เขาไม่ให้เขาบางคนก็ไม่มีเงินให้เหมือนกัน
อืม
ให้เป็นให้ให้เป็นที่เป็นทาง
อืม
พ่อผมก็ด้วยความที่เป็นคนฉลาดเหมือนผมยุคเนี้ย
ครับ
ก็ไม่เอาไง
โอ้
ไม่เอาที่ไม่เอาทางเพราะหนึ่งมันไกลเช่นไปเล่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอะไรพวกเนี้ยหรือไปที่ภาคใต้เหนือใต้อีสานน่ะไม่เอา
อืม อืม
อยากได้เป็นเงินเพราะว่าวงมันต้องเดินเดินเดินเครื่องด้วยอะไรด้วยปัจจัยอ่ะทรัพย์สินเงินทองค่าน้ำมึงน้ำมันอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรครับก็ก็เลยได้สมมติเออจ้างห้าพันอย่างเงี้ย อ่ะปักที่ตรงนี้ไปมุมนี้เอาไป
อืม
ตีไปสองสามพันหรือสองพัน
อืม อ
ให้ทั้งวงติดืมันก็ยังหักลบเหลือไม่กี่ร้อยบาทน่ะ
ม อืม
ไม่ง่ายนะไม่เหมือนพวกยงเออวงสุรพลหรือเมืองมนสมัยก่อนเขาจะได้ ก็ไม่บางบางวงก็เต็มบางวงก็ไม่ได้ถือว่าเต็มนะไม่ง่ายเหมือนยุคนี้นะ
ครับ
เพราะนั้นป่านนี้ผมนี่คือลูกเศรษฐีนะครับผม
อื
แต่ปัจจุบันนี้ก็คือเศษหิน
ม <chuckles> ไอการ
แต่ถ้าถ้า
สมัยก่อน
ที่
ตะกรุด
ที่พ่อคุณสมชาติไม่เอานี่คือเขาแบบ อยากได้เงินถ้าไม่ได้เงินก็คือไม่เอาเลยถูกต้องไหม
อยากได้เงิน ไม่เอาเลยเพราะว่า
ไม่
เออนักนักนักดนตรีผู้หลัก
ไม่ใช่ว่าใจบงใจบุญเลยจะไม่คิดเอาใช่ไหมครับ
มันยุ่งยากอ่ะเอาเอาเอาคุณเช่นยกอย่างว่าเอาคุณสมชาติอ่ะผมให้เงินตรงนี้เอาคุณเอาตรงที่ตรงนี้ไปละกัน
อืมอืม
อ๋อขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ อ่ะนั่นเอาไปสองพันก่อนละกันอ่ะเอาที่ตรงนู้นไปเช่นมุมนู้นเอาไปโคราชมุมนี้ตรงนี้ตรงนี้ร้อยเอ็ดเอาตรงนี้ชุมพรอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นอย่างนี้เพราะบอกมันถึงไม่ค่อยรวยกันไงวงดนตรีสมัยก่อนอ่ะ
อ
เราเลี้ยงหางหางเครื่องด้วยนักดนตรีด้วยพวกคนแบกเครื่องเนี้ย
ืม
คนขับรถค่าน้ำมันน่ะมันจะเมาได้ไงใช่ไหม
ครับ
แกบอกโอ้โหมันถ้าย้อนไม่ได้แกบอกอืมเอาให้เกลี้ยงเลยแต่มันก็ต้องมาเสียเวลา โอนโฉนดทำเรื่องทำราวโอ้โหมันยุ่งยาก
อืม ครับ
ความเกรงใจด้วยโอ้โหอะไรกับปัดแม่นโอ้โหเสียดายจริงๆก็เสียดายนะ
อืม
สมัยก่อนเป็นงี้จริงๆถ้าคนเคยเคยอยู่ในวงการลูกทุ่งอะสมัยก่อนจะรู้เลยว่า แกก็ได้พระได้อะไรไม่ค่อยสนใจเพราะผมอยากได้เงินลึกๆอะ
อืมอืม
งานวัดก็ต้องเออก็เกรงใจเจ้าอาวาสอาเจ้าอาวาสบอกเออวันนี้ได้เท่านี้เองนะอ่ะเอาไปนะคุณสมชาติครับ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 ไม่เป็นไรครับหลวงพ่อครับ
อืม
กลับมาไปเล่นอีกที่หนึ่งคือแกเป็นคนชอบชอบชอบแต่งเพลงชอบอะไรพวกเนี้ย
อื
การ
ม
เน้นเน้นเน้นชื่อเสียงไง
ครับ
ปิดทองหลังพระแต่เขาก็ไม่มีแดกครับจบ
ครับก็เวลาพระหลวงพ่อเดินเดินมาเจอก็รีบหนีครับ เวลาหนีก็หันหน้าหนีนะครับไม่กล้าหันหลังนะครับเพราะว่าทองเต็มหลังนะครับชอบปิดทองหลังพระนะครับ
สมัยก่อนลำบากลำบากลำบาก นักร้องค่ารถตู้รถอะไรรถหกล้อขนกัน
อือฮึ
ให้เป็นที่เป็นทางสมัยก่อนมันมันโอ้โหมันนะห้าหกสิบปีที่แล้วหกสิบปีแล้วนะจะหกสิบปีแล้ว
อืม
ให้ให้ให้กันอย่างนี้เลยพูดด้วยปากเลยเอาเอาที่นี่ไปไปปักเอาไปปักอยากได้ตรงไหนนักการเมืองหรือพวกไอ้สสพวกอบจอบจ้วยอะไรก็แล้วแต่เป็นอย่างนี้จริงๆ โอ้ยไม่น่าเอาสักเอาที่แถว
อืม
นนทบุรีหรือแถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่เหมือนที่คุณพลบอกสักหน่อยมันก็ยังดีมันก็จะนะให้คนอื่นเช่า ปัจจุบันมันไม่มันไม่มีแบบนี้ปัจจุบันมันจ่ายสดบางที่อ่ะ ยิ่งค่าใหญ่ๆนี่นะโหย
แต่แต่สมัยก่อนที่ทางอะไรมันก็ยังไม่แพงเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม
ใช่ไม่เอาไง
อืมไม่ค่อยมีมูลค่าสักเท่าใด
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย ใช่
ช่องผีกลายเป็นตลาดหลักทรัพย์แล้วตอนนี้
อ่า
สมัยก่อนเป็นพูดได้ปากสมัยก่อนบทแดกไป
อุ้ยสมัยก่อนสมัยนี้เขาก็พูดด้วยปากทั้งนั้นแหละคุณสมชาติ
เดี๋ยวนี้เงินเดี๋ยวนี้
ไม่มีใครพูดด้วยตูดหรอก
โอ้โหดูคุณลังมันแกพูดบอกไม่ได้พูดด้วยตูดพี่โชค
<laughs>
แล้วคุณสมชาติบอกเออสมัยก่อนเขาพูดด้วยปากเอาแล้วคนสมัยนี้พูดด้วยอะไรหรอ
เขาเชื่อมจิตกันรู้จักน้องไนท์เปล่า
เชื่อมจิตใครมันจะภาคน้ำตาลทรายเลยเนี่ย
นู่นคุณพลนู่นดูหน้าก็รู้
คุณพลโดนไงพี่พลโดนไง
อ่ะ บอกบอกบอกคุณเพนนีก่อนว่าบางครั้งช่วงหลังเล่าเรื่องผีแล้วเนี่ยเราจะคุยสารพัดเรื่องก็มีนะครับผม เฮฮานะครับ ก็ยายผมเคยพูดไว้แม่เล่าให้ฟังว่าสมัยหนึ่งอยู่เมืองนครปฐม จะไปเอาที่ซื้อที่เก็บที่ไว้ทำไมขนาดนกยังบินไม่ลงมายังบินข้ามไปเลยหมายถึงว่านกยังไม่ลงมากินน้ำเลย
อืม
นะครับหลายปีก่อนนู้นนะมันเป็นท้องทุ่งท้องนาท้องไร่อะเขาก็ไม่เห็นคุณค่าเข้าใจเนาะ
ใช่ ถูกต้องพี่โชคพูดถูกเรื่องจริงเรื่องจริงเลย
แต่พอถึงยุคหนึ่งที่ เจริญใช่ไหมครับ แย่งกันต้องซื้อเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมครับผม
ที่แย่งกันซื้อ
กี้นี่เจอ เจอคนเดินข้างถนนอีกแล้วพี่โชค
เฮ้ย เอาเดี๋ยว
เฮ้ยเป็น
สอง
นี้น้อง
เรื่องแปลก
คน
เพนนี่
นะน่ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ครับ
ตีสี่นั่นเนี่ย
ครับ แถวไหนครับแถวไหนครับ
ขี่เขา
แถวสนามหลวงอะ
อยู่แถวแกงนี่ครับ อยู่แกงอยู่
ระยอง
ระยองเหรอครับ
แกลงก่อนจะถึง ครับกำลังจะเข้า ก่อนจะเข้าจันทร์นะ
อืมตอนนี้คุณสมชาติกำลังไปทำระยำอยู่นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไอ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 
คู่คู่แข่งระยองครับ
ไม่ที่ที่คุณพลไปเนี่ยอำเภอแกลงผมเคยไปที่ผมเล่าให้ฟังไง
ฮะ
ไปกับพี่ผมและไอ้โทนี่และเฮีย ที่ไปทับงูเหลือมอ่ะ
อื
กึกกึกแล้วไอ้ไอ้ข้างทางซ้ายมือมันจะเป็นต้นไม้สูงสูงเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้แต่คือเป็นแต่ต้นไม้ยาวไปเลยแล้วด้วยความมืดอ่ะที่ผมบอกไปเห็นผู้หญิงอ่ะใส่ชุดขาวหรือชุดอะไรไม่รู้อะอยู่ข้างถนนไงแล้วยืนมองยืนเกาะต้นไม้แล้วมองมาที่รถเราอ่ะแล้วเราจอดรถเพื่อจะไปดูไม่เจอไง
ม อื ม ครับ
แน่นอนฝั่งเดียวกันแน่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ครับฝั่งซ้าย แต่นี่สองคนนะ
คุณก็ลงไปดูสิ
เห็นเห็นเห็นชัดไหมครับผมเห็นชัดไหมครับ
โอ้ ชัด ชัดเลยครับ
อืม
ผู้ชายก็ผู้หญิง
มาด้วยสิคะ
โอ้ถ้าผู้ชายผู้หญิงไม่น่าใช่น่าจะเป็นเล่นสงครามสงครามไปนั่นกัน
จำจี้มะเขือเปอแปะ
ใช่แต่ถ้าคนเดียวที่ผมเห็นนะเป็นผู้หญิง ไม่ได้อยู่ข้างถนนนะอยู่ด้านล่างเลยที่มีต้นไม้ซึ่ง มันรกแล้วมันเยอะต้นไม้มันมหาศาลนะนั่นมันมันมันไม่ใช่มันมันผิดปกติ
อืม
อันนี้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นคนนั่นแหละแต่ผมยังสงสัยว่า โอ้ตีสี่มันมาเดินอะไรตอนนี้
ผมแนะนำว่าให้คุณให้คุณพลเลยไปหาดแม่ลำพึงนะครับผม
เจอ
ไปจอดรถข้างๆแถวนั้นนะครับเดี๋ยวอาจจะเจอผีครับ เพราะว่าคนตายกันบ่อยครับหาดแม่ลำพึง
อำเภอแกลง
ผมจะไปส่งของที่ เกาะช้างครับ ไปเกาะช้างจังหวัดตราด
อืม ครับผมส่วนคุณสมชาติก็ไปเกาะช้างน้อยครับ
ของผมเริ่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 มใหญ่ขึ้นแล้วครับพี่โชค
แสดงว่ามันเริ่มอ้วนใช่ไหมครับ
ครับมันเริ่มสมบูรณ์แล้วครับผมช่วงนี้ผม
เอาเริ่มสมบูรณ์
ครับผม
ต้องพามันไปพ่นน้ำทิ้งบ้างนะครับถ้าเกิดมันมันจุน้ำนี่มันจะอ้วนใช่ไหมครับ กินน้ำเข้าไป
ใช่ครับผม
ครับผม
ผมผมไปเรียนไปเรียนวิชามาจากคุณพลแล้วฝ่ามือยูไรครับฝึกอยู่ตอนนี้
เออวันนี้พี่ป้อมไปไหนไม่เห็นพี่ป้อมเลย
มันเมาไอ้ขี้ไอ้ขี้เหล้านั่นน่ะอย่าไปพูดถึงมัน
เขาส่งคุณเพนนีมาแทนครับเขาอยู่ฟินแลนด์คุณเพนนีอยู่นอร์เวย์ครับผม อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามคุณเพนนีหน่อยว่าที่นอร์เวย์มีเรื่องผีเล่ากันบ้างไหมครับฝรั่งเขาเขาเล่าเรื่องผีบ้างไหมครับ
อืมก็มีบ้างนะคะ
มีบ้างอยากฟังครับผมอยากฟัง
รู้
คุณเพนนีนี่
ก็
นี่
พวก
คุณเพนนีผมผมขอแทรกขอเสือกหน่อยนะคุณเพนนีบอกว่าไม่เล่าค่ะขอเป็นพรุ่งนี้ไม่งั้นก็มาแลกกันเรื่องพ่อพ่อพ่อแก่กันไหมคะ
ค่ะ